เจ้าแมวเหมียวทั้งหลายจะไปทางไหน ไปทางไหนวิ่งเล่นกัน <laughs> วิ่งเล่นกันสนุกสุขใจ จะเดินไปทางไหนเป็นแถวเป็นทีม เดินไปทางไหนกันครับ เป็นแถวเป็นทีมเดินไปทางไหนกันเอ่ย เดินตามหลวงปู่ เดินตามหลวงปู่กันเหรอ เดินตามหลวงปู่กันไป เที่ยวเล่น ช่วยหลวงปู่กวาดใบไม้ได้ไหม ช่วยหลวงปู่กวาดใบไม้ได้ไหมครับ ได้ไหมเอ่ย กวาดใบไม้ได้ไหม <laughs> เด็กๆเล่นกันสุขสันต์สบายใจครับ ครับก็ เป็นความสุขที่น้องๆเหมียวได้วิ่งเล่น กับธรรมชาติแบบ สบายใจอิสระเสรี อยู่กับวัดที่มีสนามวิ่งเล่นได้ อันนี้น้องเหมียวมาใหม่ครับ อันนี้ชื่อมณี มณีทรัพย์ มณีทรัพย์มาใหม่ มณีทรัพย์ น้องมณีทรัพย์กำลังเดินไปหามณีนิน มณีนินเข้ามากันสามเหมียว มีผู้ใจบุญรับไปอุปการะ วันสองวันนะแล้วก็นำมาคืนที่เก่า เขาอยู่ไปได้ลูกเขาไม่สบาย ลูกเขาเป็น เป็นภูมิแพ้ มณีทรัพย์มณีนิน ไม่ใช่อันนี้มณีโชค มณีโชคมณีนินตัวสีดำๆและนี่คือมณีนิน มณีนินตัวนี้อยู่นี่ครับ มณีนินนอนอยู่กับเพชรดำเพชรดำน้อย กับพี่อะไรน้องอะไร สาวหล่อ สาวหล่อนอนด้วย สาวหล่อนอนสบายใจเลย นอนตรงนี้สบายใจเลยเหรอ <laughs> ครับเด็กๆก็อยู่กันอย่างมีความสุขครับขอขอนำภาพความสุขของน้องๆเหมียว ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเพียงเท่านี้อ้าวแล้วนี่ใครนอนตรงนี้ <laughs> นอนท่าไหนลูก นอนที่ท่าไหนนี่โอ้นอนแบบสบายใจเลยนะ นอนแบบสบายใจเลย นอนแบบสบายใจนี่คือบุญชอบ บุญชอบนอนท่าสบายใจเลยครับ ครับก็ขอนำ ภาพความสุขให้น้องๆเหมียวให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกกันทุกคนทุกท่านสาธุ